ถ้วยแชมป์ตำรวจม้าชายปริศนา นักบอลที่เต้นยากยิ่งกว่าไมเคิลแจ็กสัน นี่คือ Shot เด็ดสุดแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิง Dortmund บวก Madrid จัดไปโดยแชมป์จัดไปโรนัลโด of media personality พี่น้องแชมป์จัดไปที่อยากจะเก่งอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวอยากเต้นเก่งกับ pop star ตามแชมป์จัดไปมา Shot เด็ดรอบชิงบอลสโมใหญ่สุดในยูโรตามคาดเสือเหลือง Dortmund แห่งเยอรมนีเริ่มดีฮะ ครึ่งแรกมีโอกาสชูตถึง 8 มากกว่ามาดริดที่จัดไปแค่ 2 แต่สุดท้ายจบไม่ได้ติดทั้งเซฟ and ติดทั้งเสา สุดท้ายกลับบ้านเหงาๆเพราะมาดริดจัดไป 2 goals in 9 นาที เป็นแชมป์ครั้งที่ 15 เท่ากับ 10 ปีที่ผ่านมาจัดไปถึง 6 น่าสลดแทนทีมอื่น ทำไมมาดริดถึงเก่งขนาดนี้ มั่นคงและไม่ใช้อารมณ์ตัดสินใจ โจเซ่ มูรินโญ่ที่เคยคุมรอมอดอ 3 ปี
Chapai, Chapai, Chapai.
บอกโครงสร้างที่นี่มั่นคง ฟลอเรนติโน เปเรสเป็นประธานมาแล้ว 26 ปี ผู้จัดการทั่วไปปิริโจเซซันเชสอยู่กับทีมมา 25 ปี หัวหน้าแมวมองก็รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ส่วนโค้ชคาร์โลก็อยู่มาเกิน 5 ปี ต้นไม้สูงใหญ่ต้องการเวลาเติบโต คุณไม่สามารถมีลูกภายใน 1 เดือนจากการทำผู้หญิงท้อง 9 คนพร้อมกันได้ เป๊ปอยู่กับเรือฟ้า 8 ปี อาร์เตต้ากำลังเข้าปีที่ 5 กับปืนสงกรานต์ คล็อป stop การเดินทางกับนกแดงหลังผ่านไป 9 ปี กลับมาตัวเราทำไมบอลไทยถึงไม่ค่อยได้รับความสนใจ ก็เปลี่ยนบ่อยจนงงไง หลายทีมเปลี่ยนทุกปี และคนวงในพูดอย่างเหนื่อยใจว่าประธานหรือคนที่มีอำนาจสูงสุดกลับรู้เรื่องบอลน้อยมาก สะท้อนว่ามีเงินและอำนาจมาก ใช่ว่าจะรู้ทุกอย่าง นี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมทีมไทยแม้ว่าจะเทพแค่ไหน ผ่านมา 30 ปี ไม่เคยมีทีมไหนคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกแห่งเอเชียได้เลย เอาเป็นกำลังใจก่อนเราไม่เหลืออะไร 7 วันสวรรค์กับนรก ก่อนเกมมีแต่คนขำแมนยูฮะ อะไรอะปล่อยเจดนแซนโช attacking ดาวรุ่งออกไป ตอนนี้แซนโชพา Dortmund เข้าถึงรอบชิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรป แต่แมนยูเราจบแค่ที่ 8 ได้เป็นเล่นแค่บอลยุโรปถ้วยกลางก็คือยูโรป้าแบ่งจอซ้ายขวา ซ้ายนี่คือบอลยุโรปถ้วยกลางก็คือยูโรป้านะฮะ ส่วนขวาสุดก็คือถ้วยที่ใหญ่ที่สุดแชมเปี้ยนส์ลีกพี่น้องดูฮะ ส่วนตัวแชมป์จัดไปเนี่ย ชอบถ้วยซ้ายมากกว่านะ คิดว่าถ้วยซ้ายสวยกว่านะอ่ะถ้าใครคิดเหมือนผมพิมพ์ซอโซ่หรือ L นะครับ อ่ะกลับมาฮะหลังจากเสือเหลือง Dortmund แพ้อ่ะคราวนี้แฟนแมนยูก็ขำฮะแล้วก็บอกเอ้ยเราได้แชมป์ FA คัพนะครัชส่วนซานโชวืดหมดสรุปเป็นไงตัดสินใจผิดอดีตที่ย้ายออกมา นี่ไงฮะพี่น้องฮะ อะไรก็เปลี่ยนแปลงได้มากมายในห้วงเวลาเพียงแค่7วัน 7 วันก่อนแมนยูจบที่8แต่คว้าแชมป์บอลถ้วยสุดขลัง7วันต่อมา Dortmund ที่เข้าชิงแต่แพ้ สรุป ไม่มีอะไรถาวรความแน่นอนที่สุดคือความไม่แน่นอนไม่มีใครชนะไม่มีใครแพ้ไปตลอดคนที่ไม่อยู่กับที่เท่านั้นถึงจะอยู่รอด หลายคนคงจำ Shot เด็ดเทพเพลงป๊อปไมเคิลแจ็กสันกับท่า moonwalker เดินถอยหลังกลับดวงจันทร์แต่ยากกว่านั้นคือนี่ฮะโทนี่โครสกับสเต็ปถอยหลัง to the top เดาะบอลถอยหลังฝันถึงฟ้านี่เมื่อคุณเทคนิคดี career ที่ไม่มีใครกล้าฝันอ่ะฟัง ตั้งแต่เขาก่อทีมมาเป็นร้อยปีเนี่ยยูเวนตุสสุดยอดทีมแห่งอิตาเลียคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกรวมทั้งหมด2ครั้งแมนยูไนเต็ด3ครั้งอายักซ์4บาร์เซโลนา5ลิเวอร์พูลและบาเยิร์น6แต่โทนี่โครสที่เดาะเดินถอยหลังทำสิ่งที่หลายคนไม่กล้าฝันใช้เวลาเพียงแค่11ปีจัดไป6แชมป์ และ Shot เด็ดสุดฮะสตาร์มาดริดสอนปรัชญาไทยอย่ายืมจมูกคนอื่นหายใจเพราะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะหลายอาชีพที่ได้เงินไวเนี่ยนักกีฬาดารานักร้องพอลูกเข้าวงการพ่อแม่ครอบครัวจำนวนมากก็ลาออกจากงานมาเกาะจนจบไม่สวยทั้งนั้น ดูนี่ครับในงานฉลองแชมป์ผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งทัวร์นาเมนต์ดานิคาวาฮาลนักเตะที่ตัวเล็กที่สุดสูง 173 เซนแต่กลับเป็นคนที่บินสูงสุดมงประตูขึ้นนำและได้รางวัล Man of the Match นักเตะที่มีรายได้เกือบปีละ 200 ล้านบาทสร้างความสงสัยให้คนทั้งโลกเมื่อ อยู่ในระหว่างพาเหรดถ้วยแชมป์แบ็คขวาวัย 32 เดินนำถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใบหนึ่งในโลกไปให้กับตำรวจคนหนึ่ง ใช่ครับ นี่ไงครับ มนุษย์พ่อและความรักที่ยิ่งใหญ่ของจริง รักจริงต้องไม่ spoil ใครจนเขาทำอะไรไม่เป็น รักจริงไม่ใช่ให้เขาขาดเราไม่ได้ รักแท้คือการปั้นให้เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองแม้เราจะไม่อยู่ พุธนี้เจอกันใหม่ ฝาก like and subscribe รักนะครัช